Battle Pass เซิร์ฟคลาสสิกสรุปจบในคลิปเดียว สวัสดีครับ ผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม วันนี้ผมจะรับหน้าที่พาเพื่อนเนี่ยไปรู้เรื่องของ Battle Pass สำหรับเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะครับ ซึ่งมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไป และนี่ก็คือ Battle Pass ล่าสุดใครควรทำใครควรฟาร์ม ใครควรเล่น ใครควรเติมเดี๋ยวเราไปว่ากัน Battle Pass ซีซั่น1นะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เขาให้ชื่อคำว่า Underwater Ocean ของในซีซั่นนี้นะครับ เป็นซีซั่นที่ 1 ก็จะเกี่ยวกับพวกสไตล์แบบว่าในน้ำอันดับแรกนะครับ ทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาจะส่งเทียบเชิญให้ฮะเขาเรียกว่า Battle Pass นะครับ ในการที่จะร่วมกิจกรรมทุกคนใน 1 ID นะครับ จะได้เพียง 1 บัตรเชิญเท่านั้นครับ บัตรเชิญเขาเรียกว่า Battle Pass Invitation นะครับ คือตัวนี้นะ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะถูกส่งให้ทุกคนนะครับ 1 ID ได้รับ 1 บัตรในระยะเวลา 30 วัน ถ้าเกิดเราไม่กดใช้มันก็จะหายไปนะฮะ เจ้าตัวจดหมายเทียบเชิญเนี่ยเมื่อเรารับแล้ว ย้ำนะฮะว่ารับตัวไหนก็ได้ แต่ฟังดีๆนะ ถ้าเราเปิดแล้ว จะต้องใช้ตัวนั้นในการร่วมกิจกรรมเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นข้อระวังเนาะ ข้อดีก็มีก็คือว่าเราจะรับตัวไหนก็ได้ แล้วเราก็เอาลงคาฟ้าได้ แต่อย่าเพิ่งเปิดนะครับ โอเคไหม เปิดตัวไหนตัวนั้นจะต้องทำกิจกรรมระยะเวลานะครับประมาณ 3 เดือนเลยนะฮะ ตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคมถึง 3 ตุลาคมปี 67 นี้เลยนะ เมื่อเราเปิดแล้วเนี่ยลักษณะของเจ้าตัวบัตรเทียบเชิญจะเปลี่ยนไปเป็น Battle Pass Invitation Card นะครับ จะเป็นตัวนี้ โอเคไหมถ้าเกิดจะร่วมกิจกรรมนะ ให้เราเนี่ยเอาบัตรที่เราเปิดแล้วนะครับ เอาไปคุยที่เมืองพอนเทล่านะครับ ในตำแหน่งนี้นะฮะ ใกล้ๆคาฟ้าบนของพอนเทล่า เมื่อเราคุยแล้วเราจะได้รับสมุดปกปิด แต่ถ้าเกิดจะเอาใบบัวมาปิดก็ไม่มิดครับผม นั่นก็คือสมุดปกเขียวนี่เองนะฮะ และเมื่อกี้สรุปไปเลยนะครับ เมื่อกี้ก็คือทำทั้งหมดที่ผมพูดมาเราจะร่วมกิจกรรมครั้งนี้ได้แล้วครับ กิจกรรมจะมีอะไรบ้างไปดูกัน อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่า เจ้าตัว Battle Pass เนี่ยจะแบ่งเป็น 2 อย่างนะ 1 ก็คือเป็นแบบพูดไม่ค่อยเก่ง ก็คือเป็นแบบ normal ครับผม แบบที่ 2 เป็นแบบ พรีเมียม เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกตั้งแต่แรกนะว่าเราจะเป็นแบบพูดไม่ค่อยเก่งแต่ <laughs> หรือว่าเราจะเป็นแบบพรีเมียมไปเลยฮะ เพราะว่าการที่จะอัปเกรดเป็นพรีเมียมเนี่ยทำได้แค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ ต้องตัดสินใจว่าจะทำแบบไหน แบบ normal pass เนี่ยก็เป็นคนที่สามารถที่จะร่วมกิจกรรมได้แบบฟรีๆนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ของกิจกรรมก็พอใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากัน แต่สำหรับใครที่จะอัปเกรดตัวเองเป็นพรีเมียมเนี่ยจะมีดังต่อไปนี้ครับ เมนูแรกนะครับเป็นการอัพแบบพรีเมียมเนาะ พออัพแบบพรีเมียมก็ให้เลือกเอานะครับ ไม่ใช่เลเวลตัวละครนะครับ เป็นเลเวลของ Battle Pass ของเรานั่นเองเนาะ Battle Pass นะครับจะแบ่งเป็น 2 อย่างครับ ก็คือแบบพูดไม่ค่อยเก่งแต่ก็คือ normal นะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือแบบพรีเมียมนะครับ อันเนี้ยเราต้องเลือกทำตั้งแต่แรกนะ ถ้าเรารับเป็นแบบ normal แล้วก็คือ normal เลยนะครับ ถ้าเป็นแบบพรีเมียมก็พรีเมียม แต่พรีเมียมยังแบ่งเป็น 3 อย่างครับพรีเมียมแบบที่ 1 ก็คือแบบปกติสุขครับ เราใช้ทั้งหมด 49 Silver Wire นะครับ เพื่อจะอัปเกรดให้ตัวเองเป็นพรีเมียม พรีเมียมก็จะได้ของในแต่ละระดับ เวลาเราไปทำ quest นะครับ ในแต่ละวันก็จะได้เยอะกว่า อีกระดับหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นใช้ Silver Wire 115 และเราจะได้ทันที 25 Level Pass นะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ไม่ใช่เลเวลของตัวละครครับ เป็นเลเวลของสมุดที่เราถือไปนั่นแหละ และอันสุดท้ายครับพรีเมียมแบบขั้นสุดที่สุดตอนนี้ก็คือเป็นแบบใช้ 295 EA นะครับ ก็คือเจ้าตัว Silver Wire เนาะ จะได้เลเวลบวกทันที 100 เลเวลครับ และยังไม่จบนะฮะ ถ้าเกิดใครที่แบบ ผมไม่มีเวลาเล่นแต่ผมมีเงินนะ ก็สามารถเอาเงินเนี่ย อัปเกรดเลเวลเพิ่มได้อีก ข้อมูลก็เป็นแบบนี้เลยครับถ้าใครแบบมีตังค์เยอะๆนะครับไม่มีเวลาก็สามารถมาอัปเกรดเพิ่มได้อีกในแต่ละเลเวลโดยใช้ Silver Wire เข้ามาแลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่ง Silver Wire เนี่ยราคาประมาณ 8-10 บาทต่อ 1 ชิ้น เราสามารถเช็คเจ้าตัว Battle Pass แล้วก็รวมถึงการรับของรางวัลได้ที่นี่เลยนะครับ และนี่ก็คือตารางที่ผมบอกนะว่ามันไม่ใช่ตารางของเลเวลตัวละครนะครับ เป็นตารางของเลเวลเจ้าตัวสมุดที่เราถือเรียกว่า EXP นะครับ ก็ตามนี้เลยเนาะ ทีนี้ EXP ที่เราเก็บในแต่ละวันก็คือเหมือนกับเราทำกิจกรรมตี monster ลงบอสอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วเราก็จะได้ EXP มารวมเหมือนคล้ายๆเราสร้างวิญญาณตัวละครที่2อ่ะเพื่อมารับกิจกรรมนี้นะครับ เพลงเขาก็ร้องไปอยู่นะ เพราะฉันเป็นวิญญาณ ที่ถูกทรมาน <laughs> ทรมานเหลือเกินไม่มีตังค์เติมนะฮะมาในส่วนที่2ครับเลเวลที่เราบอกเมื่อกี้ที่เป็นฉันเป็นวิญญาณ เลเวลของ Battle Pass ของเรานะครับ เราจะต้องอัปเกรดไปเรื่อยทำกิจกรรมไปเรื่อยเนี่ยถามว่าได้อะไรบ้างใช่ไหมครับเรามาดูของรางวัลก่อน เพราะว่าของรางวัลก็คือแรงจูงใจในการทำมาในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นตารางแบ่งแยกเลยฮะว่าถ้าเกิดเราเป็นสายแบบพูดไม่ค่อยเก่ง ก็คือสาย normal ถ้าเกิดเราอยากจะอัปเกรดเป็นพรีเมียมมีทั้งหมด 3 ระยะนะอันนั้นไปเลือกเอานะครับทำได้ครั้งเดียวตั้งแต่แรกนะดูจากตารางเลยนะครับก็ถือว่ามันเยอะนะก็ไปดูเอาแล้วกันนะครับคร่าวๆโดยที่ไม่ต้องกินข้าวนะฮะของรางวัลก็มีตามตารางนี้นะครับไปดูหน้าเว็บได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในคลิปนี้ด้วยเนาะ ลงไปโอ้เยอะมากนะครับเห็นไหมของแตกต่างไหมก็ถือว่าแตกต่างกันพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะเจ้าตัว Treasure Box นี่ตัวสำคัญในการทำกิจกรรมนี้เลยนะฮะมันจะสุ่มได้ของอาจจะเอาของนั้นไปขายผู้เล่นอื่นได้นะ โอเคเลื่อนลงไปเรื่อยๆแล้วกันครับนี่ พอมาถึงระดับ100เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะได้เจ้าตัวเขาเรียกว่า Shadow Creator Ticket เจ้าตัวนี้นะครับมีความสำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่จะเล่นสายฟรีนะเราสามารถรับ Shadow กิจกรรมนี้ได้1ชิ้นครับซึ่งก็เป็น Shadow ที่สำคัญเหมือนกันนะครับอันนี้อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเล่นอาชีพอะไรเนาะไปดูตามตารางอีกทีหนึ่งนะส่วนคนที่เปลี่ยนเป็นพรีเมียมนะครับโอ้เขาก็จะเพิ่มมาเยอะนะฮะตั้งแต่ระดับเลเวล100ขึ้นไปก็จะมี costume มี treasure box เพิ่มทุกๆ10เลเวลหลังจากนี้ทุกๆ20เลเวลหลังจากนี้ทุกๆ50เลเวลหลังจากนี้นะครับก็จะได้กล่องขึ้นมาด้วยนะครับพอไปเรื่อยๆก็จะมี Shadow บวก5 Shadow บวก7 Battle Pass สามารถอัปเกรดได้ถึงเลเวล 2,000 เท่านั้นนะครับถ้าใครอยากอัปเกรดได้มากกว่านี้โทรไปหาจิม โอเคอันนี้ก็ของรางวัลพิเศษนะครับ ก็อันเนี้ยเราจะได้ทุกคนแหละ สามารถไปอัปเกรดได้ 100%ไม่แตกด้วยนะฮะอันนี้ และนี่ก็คือเจ้าตัวโฉมหน้าของ ticket นะที่ผมบอกว่าทุกคนจะได้ตัวนี้ฟรีนะครับ เมื่อถึงระดับเลเวล100เนาะก็เอาตัวนี้ไปแลกเจ้าตัว Shadow ได้ 1 ชิ้นนะครับที่เราต้องการนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวก costume พวกอะไรเนาะแล้วก็สำคัญก็คือเรื่องของ Treasure Box เวลาเราเปิดนะครับสุ่มปุ๊บเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ 2 แบบครับ มันจะแบ่งเป็น 2 ส่วนครับ ก็คือเราจะได้เจ้าตัว King Earthworm มา 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็เจ้าตัว Earthworm Alive อีก 2 ชิ้นนะ แล้วก็ที่ดูแบบว่าสำคัญเลยก็คือมีโอกาสสุ่มรับได้เจ้าตัว Mysterious Medal นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 50 15 20 แล้วแต่ว่าเราจะได้แบบไหนมานะครับ เป็นการสุ่มนะ ก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดเป็นเจ้าตัว Treasure Box ที่เป็นระดับที่2นะครับ ตัวนี้ก็จะดีมากขึ้นนะครับ แต่ของก็ได้แบบเดียวกันนั่นแหละ แล้วก็สุดท้ายครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะฮะ ของก็ได้รับมากขึ้น สุ่มเหรียญ Mysterious ออกมาเนี่ยโอ้200 300 400 เลยนะ ก็ต้องบอกว่าดีเลยดีมากครับผม และเจ้าตัวเหรียญนี้นะครับสามารถเดี่ยวได้ด้วย นั่นหมายความว่าเพื่อนๆที่เล่นสายฟรีเนี่ยพอได้พวกนี้มาบ้างเนี่ยก็น่าจะขายได้ครับเทรดได้เนาะ ก็นี่ก็คือโฉมหน้าของ Earthworm นะฮะทั้ง 2 ตัวเลย ถามว่าได้เจ้าตัว Earthworm เอาไปทำอะไรใช่ไหมครับ ก็สามารถเอามาตกปลาได้แบบรวดเร็วนะฮะ และนี่คือการตกปลาแบบ Battle Pass นะครับ ก็คือเราจะต้องใช้เจ้าตัว Earthworm 1 ชิ้นกับเจ้าตัวเบ็ดตกปลาปกติอีก 10 ชิ้นนะ มีโอกาสได้สุ่มเจ้าตัวเหรียญ Mysterious อ่ะก็จะมีตกทั้ง 5 ทีและ 15 ทีนะอ่ะเพื่อนๆลองดูเอาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนนี้ก็คือเจ้าตัวหน้าตาเหรียญนะ Mysterious Medal นะ และนี่ก็คือโฉมหน้าของเจ้าตัวอัปเกรดนะครับ อยู่ที่ pond เลย เจ้าตัวโฉมหน้าของการอัปเกรดนะ อย่าไปอัปเกรดที่อื่นนะครับ ถ้าเกิดเราจะตี Shadow กิจกรรมนี้ไม่งั้นน่ะมีโอกาสแตก แต่ตัวนี้ไม่มีแตกนะครับ จะมีแค่ลดขั้นเนาะ ถ้าไม่ติดก็ลดขั้นนะครับ แต่ก็มีการันตีขั้นอยู่นะว่าขั้นไหนจะยังคงอยู่จะไม่แตกนึกภาพไหมครับ แล้วก็มาถึงในส่วนของ Shadow ของสวมใส่นะที่เราค้างเอาไว้ เพื่อนๆที่อยากจะรับนะครับ ถ้าเกิดเป็นสายฟรีรับได้ 1 ชิ้น ถ้าเกิดเป็นสายพรีเมียมก็น่าจะรับได้ 2 ชิ้น ถามว่าได้อะไรใช่ไหมครับ พอเราถึงเลเวล100นะครับ ตามตารางเมื่อกี้ย้อนกลับไปดูนะครับ เราจะได้มา 1 ชิ้นนะ แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อย่างละ1ชิ้นเหรอ เราสามารถเอา ticket เนี่ยนะครับมาแลกเป็น Shadow สายอาชีพที่เพื่อนๆใช้อยู่ได้เลยนะครับ นี่ให้เราเนี่ยมาเลือกได้ย้ำนะฮะว่าเราจะต้องเลือกแบบตรงเป๊ะอ่านดีๆนะครับ ไม่อย่างนั้นถ้าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ จบข่าวเลยนะ แต่ข้อดีก็ยังมีอยู่ครับ ก็คือเราสามารถเอา Shadow นี้เก็บเข้าคาฟ้าได้เนาะก็ให้เรามาเลือกแลกอยู่ตรงเจ้าตัว NPC ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ใกล้ๆกันน่ะบริเวณเดียวกันนะครับ บนกลางบน pond เนาะแต่นี่ก็คือโฉมหน้าของ Shadow ต่างๆนะครับ มันจะมี 2 ส่วนเนาะเพื่อนๆลองดูนะครับ แล้วแต่อาชีพเลยแต่อ่ะผมขอยกตัวอย่างสักอาชีพหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตยกเจ้าตัว Shadow ของ Paladin ก็แล้วกันนะครับ ตัวที่น่าสนใจเลยก็คือเจ้าตัวที่เป็นรูปของมือนะครับ หรือในส่วนของ weapon ตัวเนี้ยนะ ถ้า Paladin ใช้นะครับ ก็คือเป็น high class นั่นแหละ Crusader high class อ่ะ เราจะเพิ่ม damage ของ Holy Cross อีก 20%นะครับ ก็ต้องบอกว่าดีเลย ดีมากๆ ทำเลย สายฟรีได้ชิ้นเดียว เพราะว่าในส่วนของ Shadow เนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ดีแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับเรื่องของการดูด HP ที่เราทำมาเนาะ ก็จะไม่ได้ใช้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย สายฟรีนะครับหรือสายฟาร์มเนี่ยผมคิดว่าเจ้าตัว Shadow ที่เป็นในลักษณะรูปมือนี้น่าจะ work ที่สุดแล้วนะครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะส่วนอื่นๆก็ไปดูกันเอาเองนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะทีนี้กลับมาในส่วนของการอัปเกรดของเจ้าตัว Shadow นะครับก็คือการตีบวกเนี่ยก็ให้เรากลับมาตีกับเจ้าตัวคุณลุงคนนี้นะครับก็อยู่ในใกล้ๆกับตัวเมื่อกี้เลยนะฮะอย่าไปตีที่อื่นนะครับย้ำการอัปเกรดนะครับไปดูตารางเพิ่มก็ได้ครับมันจะมีเงื่อนไขตามนี้เลยครับเห็นไหมมันจะมีเขาเรียกว่าถ้าเราตีถึงขั้นหนึ่งแล้วเนี่ยจะมีโอกาสที่ เราตีหลังจากนั้นไม่ติดอ่ะมันก็ยังการันตีว่าเราจะไม่ล้มเหลวไปกว่านั้นแล้วนะครับอย่างตรงนี้เห็นไหมครับมันก็จะไม่ล้มเหลวต่ำไปกว่า4อย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้เพื่อนๆไปดูตารางเพิ่มได้เนาะว่าเราจะตีไปถึงเท่าไหร่แต่ลืมนะครับถ้าเกิดใครที่อัปเกรดเลเวลเยอะๆของ Battle Pass ทำกิจกรรมไปเยอะๆเนี่ยเราจะได้เจ้าตัวใบการันตีมานะครับอันนั้นก็เอาไปใช้ได้ด้วยเนาะแล้วก็ข้อดีของตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถอัปเกรดได้เลยนะแม้ว่า Battle Pass ของเพื่อนๆเนี่ยจะไม่ได้ทำกิจกรรมเลเวลต่างๆเนาะเราก็สามารถมาตีได้นะครับอันนี้เขาหมายเหตุไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็มาถึงในส่วนของการทำ option นะเสริมก็คุยกับ NPC ตัวเดิมนั่นแหละแถวๆเดิมนั่นแหละเราอยากจะอัปเกรดนะครับเราจะต้องใช้เจ้าตัวเหรียญ Medal นะที่เราเปิดจากการสุ่มกล่องนั่นแหละนะครับจะต้องมาแลกตามจำนวนแบบนี้เลยนะฮะพอเราแลกมาแล้วนะครับเราจะต้องมีเจ้าตัว Shadow ที่เราบวกแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นมันจะมีบวก7บวก9นะครับแล้วก็กล่องบวก11การ option นะครับก็อยู่ที่ว่า เจ้าตัว Shadow ของเรานั้นเป็นระดับไหนด้วยนะครับถ้าเกิดเราเป็นระดับ7ก็จะ off ได้เพียงแค่1แถวนะครับแต่ถ้าเกิดเราได้บวก9นะครับเราก็จะ off ได้2แถว ซึ่ง2แถวก็ดีนะครับเพราะว่าเวลาผมเดินทางตอนเด็กอ่ะผมก็นั่งรถ2แถวสาย1ที่โคราชก็เร็วดีนะครับ ไม่น่าเล่นเลยเรานะเงียบกริบนะต่อไปนะครับถ้าเกิดเราตีได้บวก11นะครับเราก็สามารถจะใช้เจ้ากล่องตัวนี้นะ off ได้3แถวครับซึ่งตารางการ off ก็แบบนี้เลยครับเห็นไหมอันนี้ off 1แถวนะฮะอันนี้ off 2แถวนะฮะสาย1โคราช เสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นการ off แบบตีบวก11นะครับ off ได้3แถวเนาะตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆไปดูตารางเพิ่มเอาได้เนาะและนี่ก็คือการสรุปคร่าวๆโดยที่ไม่ต้องกินข้าวสำหรับ Battle Pass Season 1 Underwater Ocean ถ้าไม่ดูการรบกวนก็ฝากกดถูกใจให้กันด้วยนะครับไป